ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรือดูดวงดาวไปวันๆ ประจำในวันอังคารที่ 12 กันยายน 2566 นะครับ แรม 13 ค่ำเดือน 9 ปี เถาะ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้ นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ ที่ดีจริงๆก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับแต่ดูฤกษ์ดูยามต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะ ไม่ใช่โอ้ยเยอะอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้ไม่ใช่แล้ว อันนั้นมันมั่วแล้ว มันต้องคำนวณ นะครับมันต้องดูวันนี้มันก็ไม่ได้คือบางวันที่บอกว่าทำการมงคลได้เนี่ยพอคำนวณออกไปแล้วเนี่ย มันเป็นวันไม่ดีมันก็หาฤกษ์ไม่ได้ก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดต่อมาได้นะ มาพูดถึงในเรื่องของความฝันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในแรม13ค่ำความฝันในแรม13ค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริง และเป็นผลดีเสมอ นะครับในดวงชะตา นะเป็นผลดีเสมอนู่นนี่นั่น ต่อมานะครับมาพูดถึง ฝันเลยใช่ไหม มาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวัน อังคาร วันนี้นุ่งผ้าชุดใหม่ไม่ดีนะครับมีทุกข์มาก นะสระหัวใหม่ในวันอังคารเนี่ยชนะศัตรู นะครับตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษนะ ตัดเล็บวันอังคารเนี่ยทรัพย์จะหาย ทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพัดพรากถีอยู่ในดวงชะตา นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้วันที่12ต่อไป10 13 14 15 16อีกไม่นาน คุณจะเป็นมหาเศรษฐีคนใหม่ในช่วงข้ามคืน นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ นะครับบทสวดพระคาถาที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยนะนานแล้วแต่ปีที่แล้วแล้ว บทสวดพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยนะครับให้คุณเอาสวดนะเอาบทนั้นบทเดียวพอ เอามานั่งสวดเนี่ยให้ได้108จบ ก่อนลอตเตอรี่ออก3วัน 3วันนะ ให้คุณสวดเนี่ยครั้งเดียวพอ หรือคุณอาจจะสวดตอนไหนก็ได้ ท้าพิสูจน์เลยบทเนี้ยที่อาจารย์ให้ไป นะครับให้คุณสวดเนี่ย108จบ สวดครั้งหนึ่งแล้วให้คุณดูรอวัดผล ประมาณ 3-7 วัน นะครับมันจะต้องมีโชคลาภและสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ ในดวงชะตา จะมากจะน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับ ดวงชะตาของคุณนะ และคนเนี่ยเคยที่เขานั่นเนี่ยเขาได้ผลจริงนะครับ ประสบผลความสำเร็จสมหวังมาแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมานะครับจะมาพูดถึงเรื่องของการเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จนะครับครับนะ ใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอคุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ ปึ้งประสบความสำเร็จ อันนี้เพราะฉะนั้นตามดวงชะตาได้ CMC ใบที่82นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้จะมีความราบรื่นคิดหวังสิ่งใดก็จะสมหวัง นะครับสิ่งที่คาดหวังก็จะสมความปรารถนาเหมือนกัน ความรักของท่านอยู่ในช่วงที่มีความสุขดีนะครับ ธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะสำเร็จราบร่วงราบรื่นดี มีโชคลาภ อันนี้พูดถึงในเรื่องของการสมัครงาน ท่านมีโอกาสได้งานทำตามที่หวังคะแนนสอบถือว่าดีมากนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่ไข้เจ็บในเวลานี้ นะ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะ นะครับ ลำไส้ระบบปัสสาวะ แล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์เนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การคะแนนสอบถือว่าคะแนนสอบดี นะครับ สุขภาพอาจารย์ก็บอกไปแล้วนะก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จอันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาตามวันเกิด นะครับแต่เรามาพูดถึงสีก่อน สีที่ควรเว้นเลยวันนี้ก็คือเว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับ นะเหลืองไม่ดี สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูสีม่วงสีดำสี ส้มเป็นต้น สีที่ดีสุดก็คือสีส้ม นะทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตก นะตกเฉียง จะเหนือใต้ก็ได้นะครับ ทิศที่ไม่ดีก็คือทิศ ตะวันออกไม่ดีนะในดวงชะตา มาพูดถึง ตามวันเกิดคนวันอังคารถือว่าคุณเนี่ยนะครับถ้าเป็น ผู้ชายหรือหญิงเนี่ยนะถ้าพูดดีเนี่ยเท่าไหร่เท่ากัน ถ้าพูดไม่ดีก็จะมีปัญหานะครับเจ้าชะตาก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆด้าน ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดแล้วก็จะประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง นะต่อมาคนเกิดวันพุธต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับ โรคในช่องปากเหงือกและฟันร้อนใน มีปัญหาในเรื่องของระบบอาหารกระเพาะอาหารเนี่ยต้องระวัง นะครับต่อมาคนเกิดวันเสาร์ถือว่าเจ้าชะตาจะรับการยอมรับนับถือ นะครับจากผู้มีอิทธิพลหรือคนที่รูปร่างใหญ่ นะแล้วก็ใช้ความเคารพศรัทธาให้เป็นผู้นำก็ได้จะมีเกียรติยศชื่อเสียง ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ถือว่าเป็นสีประจำวันนะครับสีทนได้โอ้โหพฤหัสบดีเกี่ยวข้องกับสติปัญญาความรู้ความสามารถ วิชาการความรู้ต่างๆจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคงคือถ้าคุณมีคือมาจากมันสมองอะความรู้นะครับความสามารถจะนำพามาซึ่งการเงิน รายได้ที่ดี คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับคุณก็จะมีความเชื่อมีความศรัทธา นะครับก็จะมีโชคลาภหรือมีเงินมีทองเข้ามาด้วยนะครับจากอบายมุขต่างๆ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์คุณอาจจะเหนื่อยนะในเรื่องของการหารายได้ นะแต่ขอให้คุณขยันขันแข็งเข้าไว้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบุคคลทั่วไป นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเกียรติยศศักดิ์ศรีที่ดีคนเกิดวันอาทิตย์พบมิตรที่ดี ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับแต่ก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุตกน้ำตกท่าเชื่อคนง่าย นะและความเสียหายให้ระวังปัญหาที่เกิดจากผู้หญิงด้วยนะครับในดวงชะตาของคุณ อันนี้ ครบแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ราศีจักร กันเลยนะครับมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเอาตัวเลขไปก่อน69ราศีเมษวันนี้คุณจะเครียดมากนะ กับปัญหานู้นนี้นั้น นะครับแต่ เดี๋ยว แต่ดวงชะตาของคุณเนี่ย นะปัญหาก็ตนุเป็นอริ นะครับต้องระวังนิดนึงการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดในดวงชะตา แต่คุณเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนดาวการเงินเงินมันก็เข้าบ้านอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภมีแต่ได้ ดีไหม ชาวราศีพฤษภเนี่ยเอาแต่ได้ เพราะในดวงชะตาคุณต้องระวังกรรมเก่าด้วยนะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ก็อย่าประมาท นะครับสวดมนต์ไหว้พระทำบุญเข้าไว้ดี นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินของคุณดาวพุธวันนี้ก็เข้าบ้าน เงินก็เข้าบ้านดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร แต่เงินต้องเหนื่อยหน่อยเพราะเป็นมหาจักร นะครับในเรื่องของความรักดาวคู่ครองอยู่ปุตตะความรักก็ดีนะในระดับหนึ่ง นะครับการงานต้องรอบคอบตัวเลขของคุณก็คือ61นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงคุณต้องระวังเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจสูญเสียพลัดพราก นู่นนี่นั่นมันก็แล้วแต่นะบางคนก็ถึงจุดหนึ่งนะครับอายุมากแล้วนะแต่ดวงคุณเนี่ยมีดาวเกตทับกุมลัคนาคุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยดี ในเรื่องของการเงินเนี่ย นะครับถือว่ามีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆนู่นนี่นั่นตัวเลขของคุณก็คือ86นะงานดีความรักก็มีความสุขดีอยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณในเรื่องของ งานเนี่ยนะครับดาวอังคารก็อยู่สหัชชะ คุณในดวงชะตาก็มีบริวารช่วยเหลือดีในเรื่องของงาน นะเอกสารสัญญาก็มีโอกาสได้เซ็นนะครับการเงินก็จะมีเข้ามา แต่ความรักไม่ค่อยดีนะครับคุณต้องต่อสู้แข่งขัน ตัวเลขก็คือ46ต่อมา ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยเงินทองไหลมาเทมา ดาวการเงินคือพุธกุมรักเป็นมหาจักรเนี่ย คุณจะต้องเหนื่อยนะคุณต้องขยันนะ คือไม่ว่าคุณจะหาเงินจากไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องเหนื่อยถึงจะได้มานะครับถ้าเงินใดได้มาโดยง่ายแสดงว่าไม่ใช่แล้วคุณต้องคิดแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับ ในเรื่องของการงานของคุณนะดาวศุกร์ก็เป็นวินาศอยู่ก็ต้องระวัง นะตัวเลขนำโชคก็คือ50แต่วันนี้คุณจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามานะครับ ขอให้โชคดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ย นะก็ต้องใช้ชั้นเชิงสติปัญญาความรู้ความสามารถให้มาก นักธุรกิจต่างๆ นะครับการเงินของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ภพลาภะเงินก็จะมีโอกาสได้มาโดยง่าย ต้องเหนื่อยอดทน นะแต่คุณก็เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนะครับการงานก็ไม่ต้องรีบร้อนระวังเอกสาร ตัวเลขก็คือ11นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตคุณให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา นะครับหรือเงื่อนไขทางข้อกฎหมายต่างๆต้องระวัง ในเรื่องของงานของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีงานเข้ามาดี ในดวงชะตาแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะครับการเงินก็จะมีเข้ามาด้วย พอมีมาเสร็จปุ๊บมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน ตัวเลขของคุณก็คือ77นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ดีนะ ในเรื่องธุรกรรมคู่สัญญาต่างๆประสบความสำเร็จราบรื่น คุณจะมีอำนาจที่เหนือกว่า นะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ในเรื่องของการเงินก็บอกว่าดีสำเร็จสมหวังนะครับมีทั้งรับทั้งจ่าย การงานก็ไปได้ดีในดวงชะตา นะแต่ให้ระวังปัญหาซึ่งเกิดจากผู้หญิงนะครับตัวเลขก็คือ34ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ธนูดวงคุณต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับขับรถขับราก็ต้องระวังอย่าขับรถเร็วนะ ในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับพุธก็อยู่สู่พระงานดีนะครับ แต่ก็ต้องระวังปัญหาซึ่งเกิดจากผู้หญิงจะสร้างความเสียหายให้กับคุณ ส่วนการเงินการทองก็จะมีเข้ามาทำธุรกรรมก็จะผ่าน ตัวเลขก็คือ67นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรถือว่าดวงคุณวันนี้ให้ระวังเรื่องผิดใจกัน ความเข้าใจผิดจะมีปัญหา ตัวเลขก็คือ29การงานต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องอดทน ส่วนการเงินก็จะมีเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับหรือคุณอาจจะมีความลังเลก็ได้ นะในเรื่องของงานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนไปแล้วถึงจะดีถ้าใครทำงานทางไกลถือว่าดีในดวงชะตานะครับเดินทางไกลๆไม่มีปัญหา นะครับแต่ใกล้ไม่ดีในดวงของคุณ ในเรื่องของ ความรักนะคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในดวงชะตา นะครับ ตัวเลขก็คือ12ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ย นะครับจะได้เงินจากงานสำเร็จดีในดวงชะตาความรักยังเป็นอริอยู่นะ ไม่ค่อยดีนะครับแต่การเงินก็จะมีทั้งรับทั้งจ่าย ในดวงชะตา ตัวเลขนําโชคก็คือ6แล้วก็เลข5นะ6กับ5นะครับ โอเคครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องรีบหน่อยยังมีนัดคิวต่างประเทศนะ เพราะเวลาต่างกัน ชึบ ใบที่1นะครับ ชึบใบที่2ชึบใบที่3โอเคเวลา10วินะครับเริ่มเช็คของซาสีหัวจิ๋วป่วยก็จับใบที่1วันนี้คุณได้ปั๊บ The Moon นะคือดวงชะตาคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยให้ระวังการถูกกลั่นแกล้งเรื่องงานให้ควบคุมอารมณ์ให้ดีส่วนการเงินระวังถูกโกงเงินนะครับส่วนความรักเนี่ยคุณจะต้องมีสติและมองโลกในความเป็นจริงบางคนก็อยากมีคู่มีแฟนนะ ต่อมาคุณให้ไพ่ใบที่2คุณได้ปั๊บ The Magician คุณมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารต่างๆการงานมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีการเงินก็ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนความรักคุณจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่3คุณได้ครับ6เหรียญดวงชะตาคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน การงานก็ถือว่าเรื่อยๆสบายๆการเงินก็มีรายได้เข้ามาที่ดีนะครับส่วนความรักก็จะมีเกณฑ์การให้ซึ่งกันและกันในดวงชะตา โอเคครบ12ราศีแล้วท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ